ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของออก้อนสอนเลข งวดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สาม กับ ห้า เจาะ สามห้า สามเก้า สามเจ็ด ห้าสอง ห้าแปด และ ห้าเก้า เม็ดเดียว สามห้า ชุด สาม ตัว หนึ่ง สาม ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ออกก้อน สอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ